สวัสดีครับ กลับมาเจอกันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับตัวคลิปนี้เราอยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับใครเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มรับชมตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับตัวคลิปนี้เนี่ยพาเป็นเจ้า INNOVA นะฮะ 2.0 นะครับรถปี 2010 นะครับเป็นตัวรถสีบอลทองเดิมโรงงานรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมครับหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนนะฮะถ้าเกิดตัว INNOVA คันนี้เนี่ยพูดกันในเรื่องตัวโฉมเนี่ยอาจจะเป็นตัวโฉมแรกๆเลยก็ว่าได้ นะครับแต่ถ้าเกิดเราลองไล่ในเรื่องตัว step ตัวรถที่เป็นพวกแบบ MPV พวกนี้แล้วมันมีไล่ในเรื่องตัว ความน่าใช้เสน่ห์ในเรื่องตัวรถที่มันมีการออกแบบมาในเรื่องของตัวอุปกรณ์ที่มันมีการผลิตและก็ใส่ในเรื่องตัวฟังก์ชันในการใช้งานมาอันนี้ถือว่าเปี่ยมเต็มล้นแน่นอนนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะราคาสบายกระเป๋านะครับส่วนสำหรับตัวด้านหน้านี่ก็จะเป็นคิ้วฝากระโปรงเป็นแบบโครเมียมนะฮะไฟหน้าเป็นตัวหล่อไส้ธรรมดาแล้วก็ตัดหมอกอะไรพวกนี้มีให้แล้วนะครับสิ่งที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาให้นั่นคือใส่เป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับเพื่อความสวยงามของตัวรถเพราะว่าถ้าเกิดมันมาเป็นตัวแบบหน้าธรรมดาเนี่ยคือหน้ามันจะโหลงๆเลยไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยใส่ตรงนี้เนี่ยสวยขึ้นเยอะดูดีขึ้นเยอะนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับ สำหรับตัวเครื่อง 2.0 ลิตรนะฮะ คันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเครื่องเดิมนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเดี๋ยวตรงนี้ก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็คลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะก็จะเป็นตัว 1TR นะครับเกียร์ออโต้นะครับค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะฮะตัวพวกนี้ดูง่ายๆครับไม่ว่าจะสีเป็นยังไงก็แล้วแต่อะไรพวกนี้เนี่ยคืออีกอย่างแล้วมันดีอย่างหนึ่งนะฮะเบนซินนะครับถามว่าถ้าเกิดในเรื่องตัวการใช้งานประหยัดน้ำมันไหมตรงนี้มันขึ้นอยู่กันในเรื่องตัวการใช้งานอยู่แล้วครับถ้าเกิดเราจะเอาพวกแบบที่เป็นเบนซินในรุ่นของ 2.0 ลิตรไปเปรียบเทียบกับพวกแบบอีโก้คาร์อะไรพวกนี้มันก็ไม่ใช่ นะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่การใช้งานเลยแต่ถ้าเกิดเรามองกลับกันในมุมหนึ่งความอเนกประสงค์ในการใช้งานของตัวรถมันเองมีค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็เป็นในมุมกว้างพอสมควรนะครับต่อไปเรามาดูในส่วนตัวด้านข้างกันต่อครับ สำหรับด้านข้างเนี่ยนะฮะแม็กเป็นตัวล้ออลลอยเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ตัวสีด้านข้างตรงนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบด้วยนะครับสำหรับตัวไฟเลี้ยวครับจะอยู่ตรง แก้มข้างนะฮะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นโครเมียมทั้งใบนะครับคิ้วกันกระแทกด้านข้างนะฮะมีมาให้แล้วก็เป็นตัวสเกิร์ตข้างนะครับถ้าเกิดถามว่าฟงฟิล์มคิ้วกันทรงกันสาดอะไรพวกนี้สามารถใส่ให้ได้หมดอยู่แล้วแหละอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับนี่เรื่องจิ๊บจอยเลยบอกให้นะครับแล้วเดี๋ยวในส่วนของตัวด้านในอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะสวยมากนะฮะ body ตัวรถเนี่ยนะครับถือว่ามันเป็นในส่วนของตัวรถ7ที่นั่งที่น่าใช้รุ่นหนึ่งเพราะว่าบางทีงบเราอาจจะไม่ถึงพวกแบบที่เป็น Fortuner นะฮะหรือว่าเราอาจจะดูเป็นตัว Avanza ที่รถมันเล็กไปนิดนึงไม่เป็นไรครับ Innova นี่อยู่ในประมาณกลางๆแล้วสวยมากไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยนี้ยุคสมัยหน้าหรือว่าถัดๆไปก็แล้วแต่คันนี้ยังไงก็น่าใช้อยู่ดีคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับตัวฝาท้ายนะครับฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็จะมีตัวสเกิร์ตท้ายแต่งไว้ให้นะฮะสปอยเลอร์นี่ก็จะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ว่าไฟเบรกโดยสารเนี่ยจะอยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีหนึ่งคราวนี้เรามาดูด้านในกันต่อครับ ส่วนสำหรับเบาะตอนที่ 3 ก็จะพับเก็บได้ในสไตล์ของตัว Fortuner นะฮะ50 ต่อ 50 เบาะตอนที่ 2 นี่60 ต่อ 40 นะครับแค่เราไม่มีผู้โดยสารนั่งเบาะตอนที่ 3 นี่ก็จะกลายเป็นห้องบรรจุสัมภาระหรือว่าในส่วนของตัวพื้นที่ที่กว้างมากๆนะครับถ้าเกิดถามว่า จริงๆเราไม่ต้องไปโฟกัสถึงในช่วงของพวกแบบหน้าเทศกาลอย่างเดียวครับคือในทุกๆวันในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันก็สามารถใช้รถพวกนี้ได้อยู่แล้วไม่ว่าคุณลูกค้าจะไปทำงานส่งลูกไปโรงเรียนพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวอะไรพวกนี้คือมันใช้งานได้หมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างคือมันเป็นตัวรถที่ สมรรถนะที่มันใส่มาเนี่ยอันนี้ถือว่าดีนะไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องช่วงล่างปีกนก body แรงต่างพวกนี้อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะฮะคอนโซลด้านหน้านะครับแอร์แบ็กเนี่ยจะมีเฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวทรงเดิมเลยนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัว Innova ที่ออกมาเป็นตัวโฉมแรกๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัว change หรือว่าตัวที่มัน เป็นตัวที่มันมีการ minor change มาแล้ววันนี้เนี่ยมันจะมีตัวจุดแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะฮะอาทิอย่างเช่นการตกแต่งอะไรพวกนี้นะครับแต่สำหรับในส่วนของตัวด้านในก็จะเป็นสี two-tone นะฮะแล้วก็แอร์นะครับใส่มาเป็นแบบปรับออโต้แบบนี้อันนี้ถือว่าดีแล้วนะครับแล้วก็พวกแบบช่องเก็บของกระจุกกระจิกทั่วไปนะฮะขี้เกียจบุหรี่ที่ใส่ลงใส่เหรียญนะครับที่วางแก้วน้ำนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดอันนี้ครับเป็นตัวเกียร์ออโต้ขับสบายนะฮะใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือว่าสุภาพสตรีก็สามารถใช้งานคันนี้ได้นะครับแล้วก็สับตัวกุญแจก็จะเป็นแบบรีโมทนะฮะกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock นะครับมองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวเบาะครับตรงนี้แน่นอนเลยไม่ปฏิเสธเรามีการเก็บงานรายละเอียดให้กับผู้ลูกค้าใหม่หมดแล้วทั้ง3ตอนนะครับเป็นตัวเบาะหนังสีครีมนะฮะสภาพสวยเลยนะครับเพราะว่าอย่างรถพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใส่เป็นตัวเบาะหนังหรือว่าทำเป็นตัวเบาะหนังให้กับผู้ลูกค้าเนี่ยในเรื่องของตัวการทำความสะอาดคือมันจะง่ายขึ้นเยอะ นะครับอันนี้ถือว่าง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะและส่วนของตัวแอร์ตอนลงตอนหลังนะครับมีให้ครบนะฮะแอร์3ตอนใช้งานได้ตามปกตินะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะ body สวยภายในสะอาดตัวรถพร้อมใช้งานส่วนสำหรับตัวรถปี 2010 คันนี้เนี่ยสุดท้ายนะฮะเลขไมล์จะอยู่ที่ 167,000 โล นี่คือไมล์แท้เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับอีกอย่างเนี่ยถ้าเกิดอันอยากจะแนะนำหรือว่าเชื้อเชิญให้กับพี่ๆทุกท่านนะฮะได้มาดูตัวรถที่ร้านได้มาทดลองขับนะครับพาครอบครัวเรามานั่งด้วยก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยเราพาครอบครัวมาเลยในทีเดียวเนี่ยมันจะได้ feel เลยนะครับว่ามันโอเคไหมถ้าเกิดในช่วงของที่กำลังจะถึงนี้ในวันหยุดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับถ้าเกิดมันโอเคตกลงปรงใจไงติดต่อเข้ามาหรือว่าเข้ามารับชมรถที่ร้านได้เลยคราวนี้เนี่ยเราดูตัวรถรอบคันกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับโอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะในส่วนของตัวรถครอบครัวนะครับถ้าเกิดในช่วงต้นปีแบบนี้ต้องการโปรดีๆเงื่อนไขสุดพิเศษดีๆต้องที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นครับเพราะตรงนี้เนี่ยไม่ว่าคุณลูกค้าจะประกอบอาชีพเกี่ยวกับอะไรไม่ว่าจะรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่สามารถเป็นเจ้าของ Innova คันนี้ได้นะครับเพราะว่ามันฟรีดาวน์ได้ไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตมันก็ฟรีดาวน์ได้นะครับคราวนี้มาในเรื่องตัวราคากันต่อครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 369,000 บาท อันย้ำนะครับ 369,000 บาทเพราะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดใครสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ